ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบันทึกวิดีโอไว้ที่ไหน ไม่เคยเปิดดู กดลูกศรขึ้นจะเป็นกระโดด ตีนร้อน <laughs> กระโดด เดินธรรมดากับเขาไม่เป็น สังเกตป้ายประกาศจับ อีโจรหัวแดง <laughs> อีกแล้ว โจรหน้าบาก <laughs> คือเกาหลีมันเป็นอะไรกับโจร โจรถึกๆมากเปล่าวะ เนี่ย อีตาคนนี้ดูเคอ่ะ กูอยากไปคุยกับมัน <laughs> คุยไม่ได้ แซดดูตู้ไปรษณีย์ดิ ที่ไม่มีของอะไรให้กูเลยเหรอ ปิดไป เราก็ไปดูดันเจียนกันนะคะ เราออกมาที่ชานเมือง แมปชานเมืองดูเบน เออ คนค่อยเยอะขึ้นหน่อย เฮ้ย ทำไมอีนี่มันหัวเกรียนวะ ได้ฉายานักล่าด้วย เฮ้ย ชุดอย่างนี้ค่อยดูเป็นนักนูหน่อย นี่ก็เดินแบบเงยหน้ามาดคุณหนู มาดผู้ดีผู้ดี แต่จริงๆแม่งเกรียน <laughs> นิสัยเกรียนนะ ขอกด เอฟ หก ดูหน่อย <laughs> โอ้ยชอบอ่ะ เพราะกูเกรียนว่ะ กด เอฟ ห้า คนอื่นจะหายไป ทีคนนี้จะเป็นร้านขายของ ซึ่งกูยังไม่ซื้ออะไร ทั้งสิ้นทั้งปวง ที่เดินนุยหน้ามากนะ ถ้าหากเราตั้งปาร์ตี้ใช่ป่ะ อยากลองดูอะ ระดับความยากทำไมฉันเลือกไม่ได้วะ ตั้งปาร์ตี้ โอเค ระดับ เลือกไม่ได้อ่ะ เต็ง ดู map map นี้ก็ไม่มีอะไร ประตูตรงนี้ก็ยังไม่เปิด กูยังเวลไม่ถึงมั้ง ไปไม่ได้ โอเค งั้นกูเริ่มเวลให้ออกไปได้ก่อนแล้วกัน หรือว่ามันต้องทำ quest ออกวะ อ่ะ ดูโจรหัวน้ำตาล หน้าบาก จะมีสาม map นี่กดแตะเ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 ตะ ดูดของ ดูดของเข้าไปในตัว กด spacebar จะชาร์จ ชาร์จ ชาร์จเพื่อ แอก มันเป็นที่อะไรมึง กูกด A ใช้ skill แม่งเลยไอ้เหี้ย ว่ากูเจ็บ มีเวลาเรากด เดินธรรมดาจะไม่เห็นอะไร แต่ถ้าหากกดวิ่งปุ๊บ มันจะมีปุ่ม ถ้าหากเรากดปุ่มอื่นๆด้วยมันจะเป็นท่าต่อเนื่อง ลองดิ อ่า กดวิ่งแล้วก็แซดสองครั้งจะเป็นเตะ ถลายเตะ แซดแล้วก็ X อ่าไม่ได้ อ๋อ ยิงข้างหลัง นักธนูจะกระโดดได้สูงนะคะ เออ จะบอกว่า skill มีท่ากด A หรือกด S ไอ้นี่มันก็ชาร์จเพื่อ ยังไม่เจอ คือยังไม่เจอมอนเลยว่ะค่ะ กูเตะอย่างเดียว กูไม่สนเหี้ยอะไรแล้ว อันที่จริงคือกูกดมั่วอยู่ค่ะ กูเตะอย่างเดียว คือกดมั่วมากอะนาทีนี้ อ๋อ กูกดมั่วมากค่ะ เคลียร์แล้ว คือกูเก็บอะไรบ้าง <laughs> กูเก็บอะไรได้บ้างกูยังไม่รู้เลย กูแค่เหยียบมัน แล้วมันก็เข้ามาในตัว เออเย่ แอคแท็ก เอางี้เลยก็ อ่ะ กลับมาในเมืองอีกครั้ง เมื่อกี้ อยู่ระหว่างเข้าแมปบอสแล้วแบบ พื้นที่เต็ม พื้นที่เต็มเลยก็ต้องหยุดอัดก่อนนะ กลับมา ที่ชานเมืองใหม่ เอามาดูแนะนำ skill อันนี้เป็น skill ของนักนู ปุ่มลัดก็จะมี A S D C ตามที่ว่าไป ถ้า C ฉันยังอัพไม่ได้เพราะว่ายังเวลไม่ถึง แต่พอ level up จะมี S C ให้ S C ก็เอาไว้อัพอัพ skill อ่าก็ว่าไป ถ้า C ฉันยังไม่อัพเลยสัก skill หนึ่ง ถ้า A ถ้า B ก็คงเป็นใช้ตอนเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้ง ฉันก็ไม่รู้หรอก ข้ามมันไปก่อน ตอนนี้ Command Skill คือ จะมีให้แถบว่าแถบทั่วไปกระโดด dash แล้วก็ dash jump ทั่วไปก็คือกด Z จะเดิน Z สองครั้งจะเอ้ไม่ใช่ ถ้า Z โจมตีธรรมดาเป็นเตะ ก็ถ้าหากกดต่อเนื่องก็จะเป็นท่า combo ชุด กด Z สามครั้ง แล้ว กดลูกศรขึ้นกับ Z ก็จะเป็นท่าเตะแบบเตะขึ้นอ่ะ เออ กด Z สามครั้งแล้ว X ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง ก็ลองดูว่า ฝึกใช้ท่าไหนเป็นท่า combo ได้ ท่ากระโดดกดลูกศรขึ้นแล้วกด โจมตี อะไรก็ว่าไป เนี่ย อันนี้คือลูกกดลูกศรสองครั้งก็จะเป็นวิ่ง วิ่งเสร็จโจมตี แล้วก็โจมตีท่า combo แนะนำ quest ตอนนี้ quest epic คือ quest ในเรื่อง ต้องไปที่ไหนไม่รู้ ฉันขี้เกียจอ่านตัวหนังสือแม่งเล็กอะขี้เกียจ ดูปาร์ตี้กลุ่ม ไม่เอา เห็นหน้าอีนี่แล้ว ใจเป็นอันนี้แหละชอบ เธอถ้าหากเข้าดันด้วยสภาพนี้จะเป็นไงวะ หน้ากูแดงๆ ไม่ใช่ ยืนซ้อนกันอยู่ เฮ้ย คนเล่นนักนูเยอะว่ะ อะไรวะ เต็งเดี่ยว Inventory อ่ะ อวตารพิเศษ ของ quest วัตถุดิบ การใช้ให้น้ำยาเติมเลือดมา ห้าอัน ได้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้จะไม่ได้ ได้รองเท้ามา โอเค จะใส่แล้ว คลิกขวาเป็นการใส่ ตรงนี้ปุ่ม U ข้อมูลตัวละคร ก็ติดอาวุธอะไรไว้บ้าง ธนูอันนี้เป็นอวตาร ได้มาตอนเริ่มต้น โค้ดเวต้าเลยนี้ เออถ้าเอาออกเป็นไงวะ อือหือ <laughs> ดูบ้านมากอะ <laughs> ตายแล้ว เป็นสาวน้อยสาวน้อยคนบ้านอะ ใส่เหอะ คุณรับไม่ได้อะ อย่างน้อยก็นี่ก็ดูดีกว่า กด เอฟ หก แล้วก็ เอฟ ห้า ให้คนอื่นหายไป กูไม่อยากเห็น ใส่อะไรดีอ่ะ นี่อะไรอ่ะ กิ๊บดอกไม้ ไม่เอา อันนี้คือ ไอเทมใช้งานใช่ไหม เอาอวตาร โอ้ สัตว์เลี้ยง กูอยากสัตว์เลี้ยง ไม่มี นี่คืออะไรวะ ดอดอดองอ มันอ่านว่า <laughs> อะไรวะ อ๋อ ติดตั้ง กูยังสามารถอ่านได้ กูสุดยอดว่ะ เอาเฮ้ย นี่ปาร์ตี้กู มีคนเดียวที่เหลือแม่งว่าง กดวิ่งโจมตี อืม ท่า S นะคะ เดี๋ยว ทำไมท่าดีกูใช้ไม่ได้วะ หรือชาร์จก่อน แล้วทำไมศัตรูลอยขึ้นมา อ่ะ อ๋อ ชาร์จ ต้องชาร์จก่อนใช่ไหมถึงจะใช้ได้ อู้ และดูสะใจดี มี cooldown หกวิ ท่า S ศรีลังกา เออ สวยดีนะคะ ชาร์จเข้า ชาร์จเข้า มันดีตรงที่ไม่ต้องกดหมุนกล้องอะไรพวกนี้แหละ อ้าว เชี่ยไม่โดน คือกดมั่วมากค่ะทีนี้ ฉากต่อไปเป็นบอสนะคะ ทำไมออกกินไก่แล้วได้ เอช พี เพิ่ม มึงพูดเนี่ยอะไรวะ ชนะแล้ว โอเค ถ้าชีแรดไงไม่รู้อ่ะ ทำไมมึงต้องส่งจูบทุกครั้งด้วย กูไม่ชอบเลย รู้สึกพลาดประวัติที่เล่นนักคโน แม่งแรดว่ะ อ่ะ โอเค ได้รับไอเทมใหม่ เปิดดูดิ กูมีอะไรใหม่วะ ได้รองเท้าเหรอ รองเท้าสำหรับ Elsword โอเค สำหรับนักดาบไม่ใช่ของกู กูไปขายแม่ง ขาย สิงร่าง สิงร่างเฮเลน ขายแม่ง ขายไงวะ ไอเทมขาย ขายได้แปดร้อยหกสิบสี่ ขาย จบ โอเค ออก กลับเมืองดีกว่า ทีนี้พื้นฐานก็ได้กันหมดแล้ว เราก็จบแค่นี้แล้วกัน เดินหน่วยหน้ากัน <laughs> เดินดีๆไม่เป็น <laughs> เดินดีๆไม่เป็น <laughs> คุณบ้าเลยวะ โอเค บ๊ายบาย